สวัสดีครับสำหรับช่อง Sangutai Technocom คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเช็คตัวฮาร์ดดิสก์และซ่อมแซมฮาร์ดดิสก์ในกรณีที่ฮาร์ดดิสก์เราใช้ไปนานๆแล้วเกิดอาการค้างหรือว่าลง Windows ไม่ได้ เราก็ต้องทำการเช็คตัวของฮาร์ดดิสก์และถ้าเกิดมี BAD หรือตำแหน่งที่เสียหาย เราก็ต้องทำการซ่อมแซมมัน โดยที่ผมจะใช้โปรแกรม สอง ตัวในการซ่อมแซมครั้งนี้คือ หนึ่ง โปรแกรม เอช ดี Tool Pro สอง HDD Regenerator ซึ่งโปรแกรม เอช ดี Tool Pro นี้จะเป็นตัวเอาไว้เช็คตัวฮาร์ดดิสก์ส่วน HDD Regenerator นี้จะเป็นตัวไว้ซ่อมแซมฮาร์ดดิสก์ครับ อันดับแรกเราก็คลิกตัวเช็คตัวฮาร์ดดิสก์ก่อนนะครับ คือตัว เอช ดี Tool Pro ซะก่อนครับ ก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา ตำแหน่งนี้ก็คือตัวบ่งบอกว่าฮาร์ดดิสก์มีอะไรบ้าง และที่นี้ครับตำแหน่งลูกแรกของผมก็คือ SSD ซึ่งเป็นยี่ห้อ Kingston ซึ่งอุณหภูมิของฮาร์ดดิสก์ลูกนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ องศา ผมจะลองเช็คดูว่ามีอาการเป็นยังไงบ้าง โดยผมกดที่ Heat และเช็คสภาพดูครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่เสียหาย ต่อมาผมมีฮาร์ดดิสก์อยู่อีกหนึ่งลูก ซึ่งมีขนาด สามร้อยยี่สิบ กิก อุณหภูมิของฮาร์ดดิสก์ลูกนี้อยู่ที่ สามสิบ องศา เมื่อคลิกเข้าไปที่ตำแหน่ง Heat แล้วจะเห็นได้ว่ามีแถบสีเหลืองขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งแถบ ผมจะทำการสแกนดูนะครับ โดยให้เพื่อนๆคลิกที่ Error Scan Error Scan นี้ก็ปรากฏตารางขึ้นมา ซึ่งตารางนี้แต่ละจุดก็จะสมมุติถ้ามันไม่มีตัว BAD ก็จะขึ้นสีเขียว ส่วนถ้ามีตัว BAD ก็จะขึ้นสีแดง ตำแหน่งนี้คือกดให้มันเร็วขึ้นนะครับ Quick Scan ณที่นี้ผมไม่ขอกด Quick Scan นะครับ ผมจะกด Start เข้าไปเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสีเขียวกำลังปรากฏขึ้นมาในช่องแต่ละช่องนะครับ ซึ่งมันก็จะวิ่งมาเรื่อยๆ จนสุดนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ณที่นี้เพราะเราไม่ได้กด Quick Scan ซึ่งจะเป็นการสแกนด้วยความเร็ว แต่ที่นี้ผมเลือกเอา Quick Scan ออกโดยที่ไม่ติ๊กมันจะทำให้สแกนได้ละเอียดมากกว่าการกด Quick Scan ครับ เมื่อเสร็จแล้วช่องสีเขียวก็จะเต็มทุกช่อง ซึ่งไม่มีสีแดงเลย ณที่นี้ก็แสดงว่าฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ไม่มี BAD หรือมีข้อเสียหาย ถ้าฮาร์ดดิสก์ที่มีข้อเสียหายก็จะปรากฏจุดสีแดงขึ้นมา แต่ที่ Heat ก็ยังมีสีเหลืองเกิดขึ้น ณ ที่นี้ผมคงต้องทำการ ซ่อมแซมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดค้างหรือเกิดปัญหาภายหลัง เมื่อกดเข้าไปที่ Error Scan ก็เห็นได้ว่า มันเป็นสีเขียวหมด โดยที่ไม่มีตำแหน่งของ BAD เลย ตำแหน่งของ BAD ก็จะจุดจะปรากฏจุดสีแดงตามรูปภาพข้างๆที่ผม ได้ ให้ไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปผมจะทำการซ่อมแซมฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับ โดยใช้โปรแกรม HDD Generator ดับเบิลคลิกที่ HDD Regenerator ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา กดที่ Regenerator คลิกที่ Start Process Under Windows ตำแหน่งนี้ เราจะไม่สแกนลูกที่เป็นฮาร์ดดิสก์ลูกหลัก เรากดคำว่า no และมาเลือกตำแหน่งฮาร์ดดิสก์ที่มีปัญหา ณ ที่นี้เป็นลูกที่สองนะครับ คือ สามร้อยยี่สิบ กิก หรือ สองร้อยเก้าสิบแปด กิก ที่คอมพิวเตอร์มันเห็น และมากดที่ Start Process กดที่ Start Process นะครับ เมื่อได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา มันจะมีหมายเลขที่เราต้องกดนะครับ คือหมายเลขหนึ่งคือการสแกนและ repair หมายเลขสองคือการสแกนและไม่ repair repair นี้ก็หมายถึงการซ่อมแซมนะครับ ณ ที่นี้ผมขอกดเป็นหมายเลขหนึ่งสแกนและซ่อมแซม กดเลขหนึ่งและกด Enter เมื่อได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา มันจะถามเราว่าเราจะสแกนตั้งแต่ ตำแหน่งที่ศูนย์เลยหรือไม่ ณ ที่นี้ผม จะสแกนตำแหน่งที่ศูนย์เลยนะครับ ก็กด Enter โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานซ่อมแซมตัวฮาร์ดดิสก์ณ ตำแหน่งฮาร์ดดิสก์ลูกที่ สามร้อยยี่สิบ กิก ณ ที่นี้อาจต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ในการซ่อมแซมขึ้นอยู่ว่าฮาร์ดดิสก์ของเพื่อนๆมีขนาดเท่าไหร่มากหรือน้อย ครับหก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาไป สองชั่วโมง สิบเจ็ด นาที ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด ใช้เวลาไป สองชั่วโมง สี่สิบ นาทีครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา ฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ ไม่มีการซ่อมแซมหรือไม่มี BAD ก็จะขึ้นตำแหน่งที่ศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ ฮาร์ดดิสก์ที่มีการซ่อมแซมหรือมี BAD เครื่องก็จะแจ้งออกมา ดังตัวอย่างขวามือนะครับ โดยเครื่องโดยโปรแกรมนี้ ก็จะทำการซ่อมแซมตัวของฮาร์ดดิสก์ลูกนั้น โดยก็จะบ่งบอกว่ามี BAD ยังไงบ้าง และทำการซ่อมแซมไปเท่าไหร่ เมื่อเราทำการซ่อมแซมฮาร์ดดิสก์เสร็จเราก็จะทำการออกจากโปรแกรมนี้นะครับ โดยกดที่ E S C หรือกดออกที่ปุ่ม Asset ครับ เท่านี้ฮาร์ดดิสก์เราก็จะถูกซ่อมแซมโดยโปรแกรม HDD Generator เป็นที่เรียบร้อยครับ หากหากเพื่อนๆคนใดคิดว่าฮาร์ดดิสก์ตัวเองกำลังจะมีปัญหา ก็แนะนำให้ใช้กับ สอง โปรแกรมนี้นะครับ คือโปรแกรม HD Tool Pro และ HD HDD Regenerator นี้ในการซ่อมแซม แต่อันนี้ก็ยังเป็นการแก้ไขปัญหาเพียงเบื้องต้น ซึ่งฮาร์ดดิสก์ที่เพื่อนๆเช็คและทำการซ่อมแซมนี้อาจเกิดปัญหาได้ภายหลัง แนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ไปเลยนะครับ หรือว่าเอาไป turn ที่ร้านที่เพื่อนๆซื้อมา แต่ถ้ามันนานเกินไปก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นลูกใหม่เสียดีกว่า เกิดวันใดที่มีข้อมูลมากขึ้นในฮาร์ดดิสก์แล้วเกิดปัญหาว่ามันค้างหรือมันทำงานไม่ได้แล้ว ก็จะเกิดผลเสียกับตัวข้อมูลของเพื่อนๆได้ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้นำเสนอคลิปดีๆให้เพื่อนๆอีกขอบคุณครับ